สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จีติ๊งทีวีนะครับผมในวันนี้นะครับพี่หมีอยู่ในเกม Toilet Tower Defense นะฮะเนื่องจากเมื่อคืนนี้นะครับตอนเวลาตีหนึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับในเวลาประเทศไทยเนี่ยทางตัวเกมได้มีการอัปเดต episode 67 ใน part ที่ 2 เข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะในการอัปเดตนี้นะฮะจากข้อมูลที่พี่หมีดูมาเนี่ยเขามีการอัปเดตอย่างแรกเลยนะครับก็คือเจ้าคาเมล่าตัวใหม่นะฮะเป็น cameraman ตัวใหม่นะรู้สึกว่าจะใส่ชุดสูทสีน้ำตาลนะพี่หมียังไม่เห็นเลยนะฮะเดี๋ยวพี่หมีไปดูก่อนมีให้สุ่มไหมโอ้ตรงนี้มีให้สุ่มด้วยนะดูก่อนนะมันชื่ออะไรอ่ะพี่หมีไปดูก่อนฟ้าบเป็น Brown Suit Cameraman นะฮะโอ้เป็นตัวระดับ rare นะที่มีขอสุ่มมาดูก่อนเลยดีกว่านะฮะไหนมาดูซิเจ้า rare suit Cameraman ไหนหว่าระดับ rare อ๋อนี่ไงโอ้โห Brown Suit Cameraman นะฮะเป็นตัวระดับสีฟ้าความหายากระดับ rare damage อยู่ที่ 75 ถึง 150 แล้วก็ cooldown นะครับเริ่มต้นที่ 1 ถึง 0.2 DPS 75 ถึง 750 โอ้เก่งนะเนี่ยแล้วก็ range 10 ถึง 18 นะครับแต่ว่าตีไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ได้อยู่นะฮะแล้วก็ใช้ตังในการวางเริ่มต้นอยู่ที่ 150 บาทนะครับผมเมื่อกี้พี่หมีเห็นแวบๆนะฮะตรงนี้นะด้านบนนะครับก็คืออันนี้จะเป็นกระเป๋าเก็บ unit ของเรานะครับซึ่งตอนนี้เขามีการจำกัดแล้วนะครับก็คือสามารถเก็บได้ 1,000 ตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเกิน 1,000 ตัวเนี่ยเราก็สามารถที่จะเติมซื้อกระเป๋าได้นะบวกอีก 1,000 นะครับเป็น 2,000 นะครับด้วยราคา 199 Robux นะฮะพี่หมีคิดว่าพี่หมีคงมีไม่ถึงนะฮะก็เลยไม่ซื้อดีกว่าทีนี้เรามาดูตรงนี้นะโอ้โหนี่ episode 67 part 2เขามีการอัปเดตบอสตัวใหม่นะเป็นบอส Toilet 4.0 แล้วก็ Brown Suit Camera นี่เป็นตัวแบบนี้โอ้พี่หมีปีนแม่งเลยนะฮะ <laughs> โอ้ก็เป็น cameraman ใส่ชุดสูทสีน้ำตาลนะฮะคมเข้มภูมิฐานขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับแล้วก็มีระบบ auto sell auto sell นี่เดี๋ยวพี่หมีเข้าไปดูนะฮะนี่โอ้โหบอสตัวใหม่นะฮะ Toilet Boss 4.0 โอ้โหเห็นเขาบอกว่ามีปืน4กระบอกนะครับแล้วก็มีปืนตรงกลางเป็นปืนเลเซอร์ที่ทรงพลังมากนะฮะอยู่ตรงกลางด้วยแล้วก็ที่แว่นของเขานะเห็นไหมฮะแว่นสีน้ำตาลเนี่ยนะสามารถยิงเลเซอร์ได้ด้วยนะโอ้โหจะโหดไปไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้โหจะโหดเกินไปแล้วป้าเอ้ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าระบบ auto sell มันคืออะไรป๊าบ auto sell ตรงนี้ก็พี่หมีคิดว่าอาจจะเป็นการแบบว่าถ้าเราสุ่มตัวมาเนี่ยกดเปิด on ตรงนี้นะครับเปิด on ก็คือว่าถ้าเกิดเรากดสุ่มปุ๊บตัวที่เรากด on ไว้เนี่ยมันจะขายให้เราอัตโนมัตินะครับก็คือเราไม่ต้องการเองนะไม่เอาพี่หมีต้องเอาทุกตัวนะ <laughs> พี่หมีต้องการทุกตัวนะเดี๋ยวลองดูนะครับ ลองปิด rare ดู แล้วก็ลองสุ่มดูว่ามันจะได้ตัว basic กับตัว uncommon แล้วก็ตัว rare มาไหมนะครับ กดทีหนึ่ง พอกดมามันก็จะขายให้เราไปเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวพี่หมี ไม่เพิ่มนะฮะ ดู <laughs> บ้าเอ้ย ตัวเหลือเท่าเดิมนะฮะ โอเค แล้วก็การอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มามากเท่าไหร่นะ ไม่มีตัวแดงใหม่นะ ไม่มีตัว legend ใหม่ แต่ว่ามีตัว rare ใหม่มาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็บอสตัวใหม่ โอ้โห โอเค ตอนนี้พี่หมีเก็บตังค์ได้ 50,000 กว่าๆแล้ว อีกนิดเดียวนะฮะ อีกครึ่งทางนะครับ พี่หมีตั้งเป้าไว้ 100,000 นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมา กดสุ่มให้ดู ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เช่นเคยก็อาจจะมีแจกด้วยนะ <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่หมีขอฝากไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ พี่หมีไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย